โอ้ย หน่อใหญ่เลยครับ โอ้ยพี่น้องเบิ้ง หน่อไรเด้อครับนี่พี่น้องหน่อบักไงนึงพี่น้อง คุณน่ะ ปาดพี่น้องนึงครับ สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานสวัสดีแม่แม่ FC ทางบ้านครับ
สวัสดีครับผมบ้าบอยเดินดินถิ่นอีสานครับ
มื้อนี้บ่าวดินกับบ่าวบอยนะครับสิมาหาหน่อไม้นะครับบ่าวดินสิมาหาหน่อไม้ไร่ครับ บ่าวบอยสิไปเบิ่งไผ่ป่าครับ
หาหน่อไม้ไผ่ปลาครับ ครับผม
สิเฮ็ดโรงทานวันที่เก่าอีกนะครับเอาหน่อไม้ไปใส่
กระเพาะปลา
กระเพาะปลาครับ <laughs> เฮ็ดโรงทานนะครับเป็นบุญมหาสังฆทานบ้านหนองสร้างใหญ่อำเภอเมือง30ของเฮานะครับบ่าวดินกับบ่าวบอย สิร่วมกันกับแม่สีครับเฮ็ดโรงทานครับ ก็เลยมาหาหน่อไม้ครับมื้อนี้ฝนครึมๆเนี่ยครับพี่น้องครับ จังไดก็อย่าฝ่าวถิ่มฝ่าวป้าลูกหลานเด้อครับเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับมื้อนี้มาเช้าของวันที่5นะครับกันยายน2566คือเก่าครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับเฮ็ดกับบ่ทันได้ไปเก็บดอกครับเพราะว่าเฮ็ดก็
ห่างๆครับ
เริ่มห่างๆครับมาเอาหน่อไม้ว่าสิเฮ็ดโรงทานวันที่เก่านี่ครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่าวดินกะสิย่างเข้าไปเบิ่งหน่อไม้ ไร่ครับว่าจะมีบ่นะครับ พิกัดบ้านหนองสร้างใหญ่นะครับ อยู่ดงปูบ่ำครับ อำเภอเมือง30จังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าครับเสาร์ของวันที่5กันยายนนะครับผมมื้อนี้มาเบิ่งหน่อไม้ เดี๋ยวไปเฮ็ดกระเพาะปลาครับเฮ็ดโรงทานนะครับ เป็นบุญมหาสังฆทานบ้านหนองสร้างใหญ่เฮาครับ สิได้บ่น้อพี่น้องมื้อนี้ ฝนกระตกครับกับนี่ก็สิไปทาง หญ้าออกจากไหหน้าครับ หาหน่อไม้แต่เช้าครับบ่าวบอยครับไปคนละ จุดคนละมุมครับ ก้อนนี้ มี แหนงนะครับพี่น้อง หน่อไม้ไร่พี่น้องนี่มือนี้ ครับ หน่อไม้ไร่เนาะ งามๆพี่น้องครับ หมดคันพี่น้อง หมดคันเต็ม ครับผม หมดคันกันหลายหลายครับพี่น้อง หน่อใดที่เพิ่นอยู่ลึกเขาก็กวัดเอาครับพี่น้อง ครับ แถวนี้ก็มีแต่กอไร่ทั้งเบิดเลยครับ บรรยากาศกอไร่น้ำเสาครับ ฝนตกแห้งครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ครับ อาจจะมืดแน่เด้อครับพี่น้องครับ นี่ เขามาหอดกอไร่ หน่อหนึ่งพี่น้อง ครับผม โอ้ หน่อนี่หน่อใหญ่เลยพี่น้อง สวยๆเลยครับ โอ้โห หน่อใหญ่เลยครับพี่น้อง สวยงามครับ ครับผม หมดขั้นหลายหลายครับพี่น้องผม ครับ ครับ โอ้ย หมดคันพี่น้อง หมดคันหลายครับพี่น้องครับ ครับ โอ้ อ่อนๆเลยพี่น้องครับพุ้นนะ โอ้หน่อนี่พี่น้อง นี่ครับ สวยงามเลยครับ หน่อไร่สวยๆเลยครับ การเอาหน่อไร่นี่ลำบากเติบอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่าหมดหลายครับพี่น้องผม ครับ หมดคันหลายหลายครับพี่น้องผม โอ้ งามๆเลยครับ โอ้ย อ่อนๆเลยพี่น้องครับ พี่น้องเอ้ย ว่างหันมดแดง อัน มดคันครับ อันนี้มันมดแดงส้ม มดแดงส้มนี่ว่าปานใดดอกพี่น้อง ที่มดคันนี่ดีครับ ขออนุญาตเคาะเด้อครับเด้อ เคาะมดคันครับ มดคันก็จะกัดเราโปลกปกครับ นี่แหละครับ เขาเอิ้นหน่อไม้ไร่ มาพี่น้อง ตัวนี้มีแต่หน่อใหญ่ๆครับพุ่นนะ โอ้ มานี่ครับ เดี๋ยวพอดีเอาก่อนเด้อครับ หน่อไม้ไร่พี่น้องครับ ปาดพี่น้องกอนี่ครับ พุ่นน่ะ นี่หน่อไม้เด้อพี่น้อง ครับ พุ่น พุ่น ที่เห็นขี้ตมโอบๆไว้นี่ครับนี่พี่น้อง มีแต่หน่อไม้ครับผม โอ้ย ตอนซ่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวดินเอาก่อนครับ โอ้ย สวย สวยงาม สวยงามครับพี่น้องครับ มึงนะพี่น้อง โอ้ย หน่อใหญ่เลยครับ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง หน่อไร่เด้อครับนี่พี่น้อง หน่อบักใหญ่นึงพี่น้อง พุ่นน่ะ ปาด พี่น้องนึงครับ พุ่นน่ะ อ่อนๆเลยครับ โอ้ย หมานๆพี่น้องนี่ บ่ได้เข้าหาเห็ดเด้อครับ เพราะว่าเห็ดเผิ่งเพิ่นก็ห่างๆแน่ล่ะครับ ต้องรออีกรอบใหม่ครับ พากันมาหาหน่อไม้ ไผ่ป่า ลูกหลานสิเฮ็ดโรงทานวันที่ 9 กันยานี่ครับ โอ้โห หน่อนี่แฮงใหญ่พี่น้อง ปาด หน่อไร่แบบใหญ่เลยพี่น้องครับพุ่นนะครับ โอ้โห งามคักพี่น้องครับ บ่ได้มา 3-4 มื้อครับผม อลังการหน่อไร่ครับ โอ้โห หน่อนี่แฮงงามพี่น้องครับ นี่ครับผม บ่าวบอยเอิ้นบ่าวดินแล้วครับ ครับผม บ่าวดินก็กำลังย่างไปหารถครับ โอ้โห ว่าบ่าวบอยมาถ่าอยู่รถแล้วบ่ป่านนี้นะ บ่าวบอยเอิ้นบ่าวดินว่าออกเมียก่อนไปถ่ายอยู่รถก่อนว่าซั่น บ่าวดินกำลังย่างไปหาบ่าวบอยครับ ฝนรินครับ มื้อนี้ฝนตกนะครับ มาจังหวัดอุบลฝน 90% สิแม่นบ่น้อครับ เขาแห้งๆ ครับ ตกมาให้ได้ยกสะดุ้งนี่เด้อครับ บ่าวบอยกำลังย่างมาครับ บอยบอยมา บอยบอยมาแล้ว ข้อยนึกว่าเจ้าเอิ้นข้อยว่าอ้ายป้าเมียป้า คือจังว่า ว่าแม่นบ่ซั่น บ่าวบอย
ป้าด ป้าด ลงไปเลยคนว่าเขาว่า
เห็นกอเดียวหน่อใหญ่กว่าหมู่
กอเดียวมันบ่นี่สามหน่อ แม่น ทั้งเทิง สามสี่หน่อ แม่น อันเดียวกันเถอะ
หน่อบักใหญ่นี่พี่น้อง
กอเดียวกันแม่นบ่นี่
แม่น
มันลายๆ ไหมก็สิว่า กอเดียวคนบ่เข้าที่เนาะ
บ่าวบอยก็ได้หน่อไม้ไผ่ป่า
พี่น้อง
บ่าวดินก็ได้หน่อไม้ไร่ครับ
หน่อไม้ไร่กับหน่อไม้ไผ่ป่าครับผม
แซ่บเด้
ครับ แซ่บคนละแบบครับผมพี่น้อง
ฝนก็สิมาแล้วเนาะบ่าวบอย
แม่นครับ
สิพากันกลับแล้วครับ เมียนี่บ่าวดินสิไปไอ้ถางต้นไม้ออกจากป่าเขาเนาะครับ ฝนก็สิมาแล้ว
ครับ เฮ็ดเวียก
ครับผม
ไปฮอดบ้านก็ไปเฮ็ดเวียกอีกครับ
บ่าวดินขอบคุณแฮงเอิกแฮงใจจากพ่อจากแม่จากแม่แม่ FC พี่น้อง ทุกๆ หม่องบ่อนเด้อครับ พี่น้องทางไกลทางไกล พี่น้องทางฝั่งลาว เอื้อยอ้ายชายหญิงที่ไปสู้ชีวิตอยู่ทางเมืองนอกนะครับ พี่น้องร่วมช่องยูทูบนำกันนะครับ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆ ที่อบอุ่นจากแม่แม่ FC ทางบ้านนะครับ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานบ้านฮอยดิน บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน ขอบคุณพี่น้องทางแฟนเพจฮอยดินถิ่นอีสานทางเฟซบุ๊กนำครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานทางเฟซบุ๊ก ฮอยดิน สามเอกอีสานพาเลาะนำครับ ขอบคุณขอบคุณเด้อครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับ ถ้าติดตามชมคลิปใหม่ๆ นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พ้อกันใหม่ครับ